นำกล้าไม้ตรงนี้กล้าไผ่ตรงนี้นะครับ มามอบนะครับให้กับพวกเราด้วย
ท่านคณิษฐาวรรณภักดี สถิติจังหวัดนครราชสีมา
ภัยปลอดภัยทั้งครอบครัว กำหนดจัดงาน กำหนดจัดจำหน่ายสินค้าทุกวัน
ในขบวนการสหกรณ์ที่รักและเคารพทุกท่านครับ ขบวนการสหกรณ์เนี่ยมีประวัติและ
นครราชสีมาสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ท่านจันเรียราชสีมาสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครราชสีมา ท่าน
ภัยทั้งครอบครัวณสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ ตลาดเกลียวใจช้อปอิ่มใจปลอดภัยก่อนครับ ร่วมใจเกิดจากความร่วมมือร่วมใจระหว่างสำนักจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกันจัดงานจัดจำหน่ายสินค้าการเกษตร เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่าย
ครับขอบคุณท่านผอจังหวัดครับลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับที่ประธาน
ช็อปอิ่มใจปลอดภัย ทั้งครอบครัวณสำนักงานสหกรณ์จังหวัด กลุ่มเกษตรกร ในจังหวัดนครราชสีมา การบริหารจัดการผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัด และพัฒนากลไกการตลาด เพิ่มช่อง
นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับพร้อมกันนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการครับเป็นทางโค้งนิดนึงนะครับผม นะครับโค้งนิดนึงนะครับ4 3 2 1ขอบคุณท่านประธานมากครับผม ครับก็ขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการและนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับจะได้เห็นทุกท่านนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากเนื้อที่นะครับภายในงานมีเนื้อที่จำกัดนะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วย นะครับผม ครับราชการจังหวัดนะครับก็จะเดินเยี่ยมชมบูธสินค้าต่างๆนะครับที่มานำสินค้ามาจำหน่ายในวันนี้นะของพวกเราอย่างยิ่งนะครับที่ท่านได้นะครับเข้ามาร่วมในงานในพิธีเปิดนี้นะครับรวมถึงนะครับขอขอบคุณสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครราชสีมานะครับก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผม นะครับผมคาดว่าเปิดราคาพิเศษแน่นอนนะครับสินค้าไม่มีราคากลับแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะมีการซื้อนะครับสินค้าการโตแล้วนะครับไม่มีความที่จะ นะครับ ของได้ที่ของ นะครับลองนะครับซื้อไปชิมไปช็อปไปใช้ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่ช็อปประจำจะรู้ครับว่าน้ำพริกอันไหนที่เรานะครับบอกได้บอกด้วยนะครับมาซื้อตลอดนะครับแล้วก็คุณภาพของมะม่วงนะครับที่ผมเห็นนะครับ
หอมกระเทียมนะคะมีบริการตรงนี้นะคะสำหรับช่วง
นะครับส้มตำน้ำนะครับจากสารละเอียด จากช่องสังกัดนะครับ สนุกสนานมากนะแห้งนะครับเพราะผมท่านนะครับประธานสินค้านั้นด้วยนะครับ
ว่าโง่ไผว่าบ่เจียมตัวกะซา ก็รู้สึกว่าดี ต่อใจ